Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the throne, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะครับ เออใครที่เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเออ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะทุกคน โอ้โอ้เจ็บ โบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอก บอกอัตราเกมแตกของแต่ละเกมนะเออและมีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกมาให้กันเยอะแยะเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะทุกคนลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะผมปักหมุดไว้ให้นะทุกคนเออ วันนี้เราอยู่หน้าเกมมาจองเวสองนะเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ <coughs> เออวันนี้ผมพกทุนมาสองร้อยบาทถ้วนนะสองร้อยบาทไทยนะสองร้อยบาทถ้วนนะ เออเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มที่ bet เจ็ดนะทุกคนวันนี้ขอโหดหน่อยถ้าหมดก็คือหมดเลย ผมวัดใจนะวันนี้เออ วัดใจไปเลย หมดก็หมดหมดก็คือหมดเออนี่ไงหมดก็คือหมดหรอมาดิมาอีกไหมจะโอ้โห โอ้โห โอ้โห สวย แงบเก็บเลยนะ อืม มาอีกไหมทุนสองร้อยถ้วนนะ เออเริ่มที่เบ็ดเจ็ดกระโดดเบ็ดหน่อยวันนี้ หมดก็คือหมดนะวัดใจไปเลย ถ้าได้ก็คือ ก็น่าจะมีจะอยู่อะวันนี้อืม เร่งรอบไปดิทุกคน เร่งรอบไปดิ
东园一点红。
<coughs> สวย หืม โอ้โห สวยสวยงามตามทั้งโอ้โหสองห้าสี่นะ ห้าสี่นี่มันอะไรเนี่ย อืม
二条。
อืม เออ หลอดเข้าคอทุกคน เชี่ย ดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้ขึ้นมาหกร้อยแล้ว ฮะ ขึ้นมาหกร้อยแล้วทุกคนโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย บอกแล้ววันนี้จะมาก็มา จะหมดก็หมดจะไปก็ไปนะเออได้หมดนะ มีลุ้นไหมโอ้ไม่คอมโบอีกเล่า สวยเงียบเก็บเลย สวยร้องเงียบบอร้องเงียบบอมารีเบ็ดเจ็ดนะ เบ็ดเจ็ดนะทุกคนเออ ก็โอ้โหหมูวายสองตัว เออมันต้องอย่างนี้ อืม โคตรชอบเลยคอมโบแบบนี้เต็มหน้าจออ่ะชอบมากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบสามบาทนะเออโทษ พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เออรวนๆหน่อยนะช่วงนี้ อือหือ โอ้โหมาอีกไหม เออมาอีกไหมจังหวะนี้ดอกโอ้ยสองตัว รวนไปหมดแล้วทุกคน หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทแปดสิบห้าสตังค์นะ ทุนสองร้อยตอนนี้กำไรขึ้นมา แปดร้อยแล้วโอ้โห กูนึกว่ามีลง มีลงเหมือนองลงอ่ะกิ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิฮัลโหลมาดิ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 เออเออเอ้ยมีลุ้นหรือเปล่าเออ โอ้โหดอกนี้ตัวเขียวเออมาดิ วายสองตัว อือหือสวยวายติดอีกห้ากห้าขีด อือหือ นอนรอเลยวันนี้นอนตีพุงเลยนะได้มาสองร้อยดอกนี้ นอนตีพุงนะเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอะไรลง เห็นแล้วอะไรลง มันคือ ฟรีสปินเห็นแบบตูดแดงๆอ่ะเมื่อกี้ตูดแดงๆเหมือนตูดลิงอ่ะเห็นมาแหม่มแหม่มมาคน ก็เลยรู้นะว่ามันจะเข้านะ เออ สวย มันต้องงี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิ เท่าไหร่ สองร้อยหกสิบสามบาทนะนี่มันต้นเกมนะทุกคนเหลืออีกเจ็ดทีนะอีกแปดทีนะ เออ เล้งรอบไปเลยทุกคน โอ้โห สวย มาดิวะเตะจังหวะนี้สองขีดลงไหมอือหือ เอาดีแจกหนึ่งสามร้อยหรอ ไม่น่าชมเลยนะเออไม่น่าไว้เตะเด็ก ห้าร้อยไป โอ้โหฟรีก็ไม่เข้า ได้อะไร สามร้อยหกสิบหกบาทนะเออ โอ้โหขึ้นมาพันสองแล้ว ไม่เข้าอีก โอ้ยมาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็กครับ เชี่ย เข้าสองรอบติด มายังไง อารมณ์ไหนวายติดโอ้โหเต็มเต็มหน้าดันวายสี่ตัว สามตัวทุกคน เชี่ย โอ้โห ช็อกตายช็อกตายทุกคน เออ เชี่ยดอกนี้ คอมโบโหดมาก เท่าไหร่ ไป เออ สองพันหนึ่งนะ เชี่ย ทุนสองร้อย โอ้โหหัวจะปวดทุกคน นอนตีพุงเลยนะวันนี้ อยู่ๆก็เข้านะ ผมเหลือห้าทีมาไหมอ่ะเร่งรอบไปดิเร่งรอบไปดิจะได้รู้ว่ามันมาหรือไม่มานะวายติดจังหวะนี้ทำไงเออวายติดอีกทีนี้นะทำไงโอ้โห ลงไหมฮะลงไหมโอ้โห สองพันสองห้าสิบสี่บาทนะเร่งรอบหน่อยนะทุกคนตอนนี้ ผมเริ่มปวดท้อง ปวดท้องเข้าห้องน้ำอ่ะทุกคน เบ็ดสิบไป สวย วายติดอีกเออ มาอีกไหมโอ้โหสวย อือหือ อือสุดยอดสุดยอด สุดยอดจังหวะนี้ไว้สองตัวโอ้โห ตัวจีนภาษาโอ้โห ภาษาจีนซ่องแรกไม่มาดอกนี้ได้มาสามร้อยสิบเก้าบาทนะอุ้ย ขึ้นจะสี่พันแล้วทุกคนทุนสองร้อย โอ้โหมาตามโบนัสไทม์นี่แม่งสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวอีกสามสิบหมุนนี้ผมอาจจะพอแล้วนะทุกคน เริ่มไม่ไหวแล้ว ใครที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด subscribe แล้วกดกระดิ่ง ด้วยนะเออผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเออ ใครที่อยากให้ผมเล่น bet อะไร bet เท่าไหร่ ทุนอะไรเกมไหน คอมเมนต์กันมาได้นะ คอมเมนต์คอมเมนต์บางคน คอมเมนต์กันมานะเออเดี๋ยวจะทำตามให้นะเออ
红中
อืม โหดอกนี้ โอ้จะจะสี่พันแล้วจะสี่พันแล้วจะสี่พันแล้วจังหวะนี้ทำยังไง เออโอ้โหสี่พันสี่พันดิสี่พันโอ้โหแจ๋วจริงแจ๋วสวัสดี ฉันมิกกี้เมาส์จริงเจ้า มองหน้าหาพ่อหยอกทุกคน น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ไม่ควรเอาทำตามนะก็อย่าเอาไปเล่นนะเออแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นด้วย ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ เออ โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ เออไว้สองตัวโอ้ พอวันนี้พอ ห้าพันแน่นอน ห้าพันหรือเปล่า โอ้โหห้าพันหรือเปล่า ไม่ห้าพันนะ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอกดเศษสามสิบสี่บาทนี้ให้หมดนะ เดี๋ยวผมก็จะพอแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้ว ปวดเออนะ ใครที่ชมคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเออ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะใครที่อยากให้ผมทำคลิปต่อๆไปก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเออ เดี๋ยว เอาเป็นว่าใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออผมจะปักหมุดไว้ให้เลยเออ <coughs> เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าดีกว่านะทุกคน คลิปนี้ขอพอก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บทุนไว้นิดนึงแหละอาจจะ ถอนสักนิดสักหน่อยเออนะเจอคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายจุ๊กรู